สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะคะอ่าวันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะ อ่าก่อนไปรับชมของวันที่หกเราจะมาดูผลของวันที่สามกันก่อนนะคะ วันที่สามนะคะ ผลที่ออกนะคะหกตัวเนาะก็คือหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สองนะคะอ่าเรามาดูตารางกำลังวันกันก่อนเนาะ หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งมาตัวเด่นเนาะ อ่าตัวที่แอดทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ก็คือตัวเด่นสุดในตารางเด้อพี่น้องจ๋าเผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่าตัวที่สอง สามนะคะอ่าสามมาเนาะ หนึ่ง สาม สามมานะคะเช็คดูตารางก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูที่แอดจับคู่นะคะสี่ สี่แอดหลุดเนาะหนึ่งมา ศูนย์มานะคะ สอง สองแอดมานะคะพี่น้องจ๋าเราขาดสี่ตัวเดียวเนาะขาดสี่ตัวเดียวนะคะพี่น้องจ๋าก็เกือบตารางแตกอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะทีนี้ ล่างของหกตัวนะคะแอดสรุปทั้งหกตัว ห้าตัวสี่ตัวนะคะส่วนสามตัวบนเราเหมือนกันเนาะ แอดสรุปหมดนะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะเข้าใจนะคะ ล่างของหกตัวก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สามตารางมานะคะแล้วก็หนึ่ง สามเข้าตัวที่แอดจับคู่ให้ด้วยนะคะ ส่วนล่างของห้าตัวก็คือสาม สี่ สาม สี่แอดหลุดไปเนาะส่วนล่างของสี่ตัวก็คือสี่ หนึ่งอ่าแอดหลุดไปเพราะว่าแอดไม่มีสี่นะคะส่วนสามตัวบนนะคะหนึ่ง ศูนย์ สอง ดูศูนย์ สองแอดไม่ได้ดึงออกมาจ้ะพี่น้องจ๋าหนึ่งมาศูนย์มาสองมานะคะ ตารางแตกสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าตารางสามตัวนะคะเข้าตารางเนาะ อ่าเพราะว่าแอดไม่ได้จับออกมาทุกตัวเนาะดูเอาศูนย์ออกมาเอาศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า มาศูนย์ สองเนาะพี่น้อง มีใครได้จับเองในตารางไหมเนาะถ้าจับไปก็คง ได้เนาะพี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ อ่าแอดก็พยายามจะลงให้ครบทุกสูตรนะคะแต่ว่าได้ตามกำลังเนาะพี่น้องจ๋าอ่าแอดทำงานไปด้วยเนาะอันนี้ก็มาลงช่วงเย็นแล้วเนาะพี่น้องจ๋าแอดไปธุระนะคะลงเย็นหน่อย อ่าวันนี้รอบนี้รีบลงให้เนาะ ตรงกับวันหยุดนะคะก็ได้ลงให้ไวหน่อยเนาะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่ หกนะคะ มาตามต่อกันของวันที่หกนะคะ อ่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้เด้อพี่น้องจะติดต่อสอบถามได้เนาะแนวทางในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ก็จะมีอ่า ทั้งหุ้นด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามัดรวมห้าลาวแอดลงในกลุ่มนะคะ วันนี้คือ ปังมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางของวันที่ เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สี่เนาะพี่น้องจ๋า ดู แนวทางของวันที่สี่มัดรวมห้าลาวนะคะแอดจะวิ่งแอดจะเน้นเป็นนอยอ่าเป็น ลาวลาวแบบนี้ให้นะคะ วันนี้มาหกคู่เลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เนาะ อ่า มา ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ อ่าเพราะว่าแอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะคำนวณออกมาแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็ อ่าเลือกดูได้เนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ อ่าชุดสองตัวนะคะ อ่าลงให้ก่อนเนาะจะได้นำไปพิจารณาดูนะคะ อ่าถ้าอ่าพี่ๆทางสปป.ลาวถ้าเกิดว่าน้องแชร์แชร์ลิงก์หรือว่าแชร์แนวทางไปนะคะไม่ต้องรอเนาะสามารถกดเข้าไปแล้วดูได้เลยนะคะไม่ต้องรอนะคะ อ่ามาดูตัวเด่นกันนะคะตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นแอดก็จะมีสี่เนาะ มีสอง มีเก้าหรือหกนะคะ หนึ่ง แปด แล้วก็เจ็ด แต่ใจหนึ่งแอดก็ชอบห้าเนาะพี่น้องจ๋าถ้าใครถ้าใครอ่าชอบห้านี้นำเข้าไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่ะ รอบนี้มีเจ็ดตัว อ่ะมาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ สำหรับตัวเด่นสุดเนาะ ตัวเด่นสุดก็จะมี สอง แปด แล้วก็หกนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นสุดนะคะ เผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดเนาะ อ่า มาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ อ่า ตัวที่แอดจับคู่ ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ เอ้า ทำไมแอดไปขีดแบบนี้ล่ะพี่น้องดู เว้นระยะห่างก็ไม่เท่ากัน แปดหก โอ้โห ชนหอดขากล่องพี่น้อง สองสี่ ห้าสอง เจ็ดสอง สองเก้า นะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ แอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกออกออกมานะคะ โอ้ย เว้าหลายกับข้อแห้งพี่น้อง อ่า มาดูตัวชุดกันเนาะ ชุดกัน หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ หนึ่งสี่ <coughs> อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ โอ้ย แอดก็ลงลงลืมๆเด้อพี่น้องจ๋ากะอย่าว่ากันเด้อ เว้นระยะห่างก็ไม่เท่ากัน อืม อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับแปดเนาะ ก็จะมี แปดหนึ่ง ทำไปด้วยนะพี่น้องจ๋าทำอาจจะช้าหน่อยนะคะแอดคิดไปด้วยทำไปด้วยนะคะ แปดสี่นะคะแต่ถ้าใครชอบแปดหกอย่าลืมนะคะอย่าลืมกลับหัวเป็นแปดเก้าด้วยเนาะอ่าแนวทางหลายตัวก็นำไปพิจารณาดูนะคะอ่าสองสี่นะคะ สองเก้า ส่วนในชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่นะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูเนาะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรงกันทุกท่านนะคะอ่าคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ